เอาไปหยังโตน่ะ บ่ต้องเอาไป มาจั่งกิน หากะหันรถไถแล้วพี่น้องเอ้ย เมือส่งรถจักรเจ้หน้าแดงเพิ่น เพราะว่าเพิ่นปะงัวอยู่นี่ 2-3 คืนแล้ว เพิ่นจูงงัวเมือมื้อนี้เนาะ แล้วเอารถจักรเมือส่งเพิ่น เพิ่นขี่รถจักรมาเช้านี่ ขี่มอไซค์มา อันนี้สิ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน เตรียมสิเมือส่งรถไถให้เจ้ต่วนพี่น้อง อันนี้สิลงไปหาเจ๊ดำ เอาน้ำปลา ปลากระป๋อง แป้งนัวลงให้เจ๊ดำก่อน ให้เจ๊ต่วนกระทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย แป้งนัวเนาะ เพราะว่ามื้อน่ะเอามา 4 โลเด้ กะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้อวานนี่กะบ่เบิดโลพี่น้อง เหลืออยู่โลปลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะปลากระป๋องให้เจ๊หน้าแดงป๋องหนึ่งพี่น้อง แป้งนัวเจ๊ต่วนโลหนึ่ง ได้ยินว่าพ่อไก่ทองกับไข้บ่สบาย รถไถยังบ่ลงมาเอาอยู่ แม่เฒ่าสิพาดำนาแล้ว ลูกเขยเพิ่นยังไข้อยู่ แบ่งๆ พี่น้องกินพี่น้องเอ้ย แนวกินกินละขี้ แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย บ่ขี้ถี่ก็ยังว่าคันมีนะ นอกจากบ่มีแล้วก็บ่ได้กิน เจ๊ต่วนก็สิดำนา อะแล้ว รถตีนแป มา มา กูสิขับ คันแปนะ อะ มาหิ้ว บ่ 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 แปก็สิบดไปโลด พ่อน้องเทนยืมสูบไปพี่น้อง เลยบ่ทันได้สูบ ไปจอบเบิ่งเจ๊ดำก่อน จอบเบิ่งพ่อไก่ทองก่อน FC ว่าให้ถ่ายคลิปแต่เถียงเฮา ไปหาเถียงเจ๊ต่วนให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวเฮาดำนาก่อนเด้อพี่น้อง ดำนาก่อน ก็ว่างเลย มีแต่ไปก็ไปแค่นี้แหละนี่ ตอนแลงบ่ได้ดำนานำเจ๊ต่วน เจ๊ต่วนดำได้เกิ่งหนึ่ง เอ้ย ไฮ่หนึ่งกับนาหนึ่งบ่ลอย ก็ให้นางขึ้นเมือ เมือส่งนาง คลิปลงบ่ท่วงบ่ทันเวลาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลงบ่ตรงเวลาก็ได้ เฮ็ดหยังกันวะ หาบเซ หาบเซ โห ใส่เกลือแหละทางหน้า โอ้ย ตายแล้วนะสู สิดำนา เขาบ่มีเวียกเขาเลยใส่เกลือบ่เฮ้ย แม่นตายความนั่น
โอ้ย เจ๊ดำได้รับข่าวดีบ่ได้ ปลากระป๋องมาแล้วนี่
เอาลงจากฮ้านสีเขียวมื้อนั่นแหละ เอามาแบ่งนาง ของป้าทางใต้ ของพี่ทางไต้หวันนั่นแหละ ให้เจ๊ต่วนกะโลหนึ่ง แป้งนัว 4 โลเองเอาลงมือให้เด้ ให้เจ๊ดำโลหนึ่งกะ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกะบ่ฮอดโล กะยังอยู่โลปลาย แบ่งกันกิน <coughs> มึงลกก้าแล้วเฮ้ย ฮะ มึงได้สิลก <laughs> ผู้สิท้ายหน้าพอหอยแคนอยู่ ให้กูซิมแหน่ เย้
เบิดแล้ว มันดำนาเบิดมื้อกินตั๊ว
ยังอยู่บายมัน
บ่แม่นน้ำท่อม ฮะ
ไปเปิดด้วย อาจจะหาบเนี่ยไม่ไหว
น้ำแดงนี่นะ
ไปลุกๆ สภาพยังจังไห้
หน้าเท่น
ตัวนี้แล้วแหละ
แปดไฮ่กับไฮ่
ดำประมาณสองสามมื้อก็แล้วเนาะ
ไฮ่ใหญ่เขาลกกาได้
กูก็ฟังเบิ่งมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อแล้วก็แล้ว ล่าสุดนะปลาหลักเอามา มึงปลาหลักมาจากปองจอง บ่จอง มึงปลาหลักมาจากปองแล้ว โบเป็นหาพี่น้องเอ้ย โพดโพ ปลากระป๋องสองแพ็ค ปลากระป๋องสองแพ็ค ให้เจ๊หน้าดำ เอ้ย ให้เจ๊หน้าแดงป๋องหนึ่ง แกะมื้อเช้าป๋องหนึ่ง ยำสี่ป๋อง ฮะ เจ๊หน้าแดงก็บ่ได้ไปไสแล้ว แล้วก็เลี้ยงงัวอยู่หั่นแหละ โทรหาลาวเฮ้ย
แล้วแต่มึงนะ
ยังสามไฮ่
สบายดีพี่น้อง
เอามาอันเนี้ยก็เฮ้ยเขาเอิ้น เอามาโรยไตเจ๊ดำพี่น้อง <laughs> อ่ะ จับดูละ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ๊ใหญ่เฮาเนาะ
แบ่งให้เจ๊ดำกิน พี่น้องก็มีกินแล้วก็กิน
ปัญหาดำนาอย่าลืมนะเจ๊เอ้ย เจ๊ใหญ่ผู้เคยอัน จะพอก็จะป้าให้หิวเด้อ บ่ดำนานี่เด้อ
อย่าไปถิ่มน้องถิ่มนุ่งนะบ่
อย่าไปถิ่มน้องถิ่มนุ่งได้
ฮะ ใส่ เจ๊ดำใส่พี่น้อง
ห้วยไห้ก็เอาได้เฮ้ย
500 บาท
บ่ได้ให้เอาเบิดตอนนี้นะ
เอาเป็นไส้ อันนี้เป็นเงินของเราเอง ให้ไม่ห้างไม่หมายได้บุญอยู่ดอกไม่ห้างไม่หมายผัวตายปะสองสามศพเลย เนี่ยพอได้มาซะจะเบอร์เท่ากับกูไปหลอกหาถั่วตลาดบ่มี
บ่ได้เจ้าเก้าและเจ้าเอ็ด
เบอร์เดียว
ก็เบอร์ได้ก่อนแค่นั้นมาให้
ยกขึ้น
พายหายก็เอาเบิดพี่น้องไว้ของมือนี่นะ
บ่มีผู้ใหญ่จะดี support อันอ้าวน้อง support เองเฮ้ย5,000 บาทรับไปเต็มๆ <laughs> ไปขึ้นได้เบิ่งพ่อไก่ก่อน
บ่อีตัวนั้นมีน้ำจะให้เลยนี่
ห่วย ตั้งแต่ต้นกรุงลง หน้าเที่ยงมันก็มีอยู่สองสามไห่
อย่ายุ่ง
มื้ออื่นก็สิโลกา มื้อก็สิดำ กูบอกว่าให้ลกบัดไปดำหน้าบักเลยนะให้ลกสองไห้ให้ลกสองมื้อ
เห็ดพระเจ้า
อย่ามันสิตก
อย่าเฮ็ดหลายเฮ็ด
รถไทยก็ยังเทอเลอร์อยู่พอเฒ่าก็ล่างไว้เรียบร้อยเลย คล้องร้านเคยลงไปเอา
มามามา นั่งลงนั่งลง
โอ้
เพราะว่า
จะลงไปดำหน้านะบ่ฮีบยังบ่ได้ลงบ่ไกลหลักลงไป
ติดสาย
พ่อนอนรับ
แม่
เอ
ลงไปแล้วถามว่าพ่อน่ะไปใช้อีพ่อน่ะนอนรับบัดทำน่ะปวดเหี่ยวแล้วบัดทำลงมา
ตายสู่ใครละบ่ลูกบ่ตกน้ำตกใน
อย่างลงรีบ
เราก็กินข้าว
ลูกน่ะอยู่น้ำพ่อแม่น่ะไปดำหน้าสบาบอย ลูกน่ะหลากลงเฮือน
หัวผู้ลงหอดทุ่งหัว
โผ
เอ้ยมึงไงเลย
มันนอนอยู่ตาราง
แม่ย่าน่ะเลี้ยงโง่อยู่ผู
อีแม่และเห็นอีแม่ห้องใส่
ตายสู่หยามเห็ดเด้อ
เอื้อยมาเอา
สู่หยามเห็ดเด้อ
มันย่างลงไปหอดหัว
แม่นอยู่มันบ่ลง
ดีนะบ่ตกหนอง
มันเป็นอะไรก่อไข้อาการน่ะ
เมื่อยมันลุกขึ้นเนี่ย
เมื่อยซื่อๆพี่น้องเอ้ยมึงดูนะไปช่วยพ่อเฒ่าไทยหน้าคาดหน้ามันมือเดียว
ผมว่าใช้ได้รับเนี่ยฮะ
โห
เอาคือของมันยังไง
ว้าย เว้ย
เอื้อยดึงลงเฮ้ย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
หน้าพันยังเสียงเข่งอยู่ ลูกเคยผัดป่วยเอ้ยเอ้ยมึงหาผัวด่วนดำ หาผัวด่วน
ทานหม้อก็อยู่ใกล้แหละ
อย่าไป
ไพ่สมาแทงให้
ทานหม้อแหละ
ไปแต่ทานหมอน่ะ โอ้ย ไปไปมามาบ่หรือไปเลย
ไปเลยแหละ
โอ้ย
ผู้ใส่ยาขาวไปใส่น้ำไผ่เนาะเราอะ
<laughs> ฮิว
เขาจมกินเหาะเจ้าเซลอยู่ว่าโอ้ยเราอะไกลไปไกลไปละได้เราอะ
อืมตาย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 
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อันนี้ไอ้ตัวมึงซื้อมาเมื่อขึ้นน้ำกูนะเท่าไหรเนี่ย
240,000 230,000
โห 300กว่าบาทสี่300กว่า100,150 200,000น่ะก็300 ค่าแท่งได้จะให้เธอเท่าไหร่นะ
ให้100
เธอมาไกล เธอมาไกล
<laughs>
ถอดสิถอดเอง
ถอดเอง
ประมาณจักโมงวะนี่ตอนนี้ก็เบิ่ง ตอนนี้ก็6ตอนนี้6โมงจะครึ่งแล้ว 6โมง 27
เออเออ
นับบ่คู่แล้ว
เราไปสวรรค์เรามาแทงให้น่ะ
เออ
พาไปสัมภาษณ์แล้วมาส่งลูกแล้วลงมาแทงให้
เออ ถ้าแม่นอยู่พุ่นแล้วสิมาแทงอยู่บ่สมมุติโทรหาเรา
มาสิดำหน้าแล้ว
แน่แล้วกันบานกลัวสิใส่วิตามินอยู่ เที่ยวแต่เป็นวิน ลงดำหน้าเครื่องมือกับปวดหัว ปวดท้ายถ้อยนี่นี่แน่งอนนี่ ปวดหมกหมก
กินฮอดก็ไปหาโลดแล้วอ่ะ
เห็นเฮือนอยู่นะเฮือนพี่นางตอกน่ะตอนเริ่มประมาณ3 ทุ่มผมไปจักสิเบิดนี่นะ
ไกลไปไกลไปแต่ได้เพิ่นว่า
เนาะสู่หมอก็ไปไกลนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อ้าวอีดำมันบ่คือบ่มากินข้าวบ่ได้เฮ็ดปวกบ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องอันนั้นร้านสีเขียวตัวน่ะน่ะเลยนะร้านสีเขียวก็เป็นเทียงเฮาพี่น้องเอ้ยถ้าแม่นบ่มีป่าก็เห็นเนาะบังร้านสีเขียวกับป่าบิกนี่กับป่าสวนบ่าวบอยแล้วก็บังโรงเรียนหลังโรงเรียนเด้โรงเรียนนี่พี่น้องตัวนี้ก็ธาตุสองธาตุนี่นี่นะพี่น้องธาตุนะ
แล้วมือแล้วสิมาเอายุเขา
ในธาตุนะก็สองเออเฮือนหลังหนึ่งเที่ยงหลังหนึ่งพี่น้องในหนาธาตุลงไปนะข้าวยังเออมาเอา
เขานั้น35สอบ
กัน
ยังหลายเอหลี
เก้าสอบอ่ะ
ยังหลายเอหลี
แล้วสิจงไว้15สอบพอกินอยู่ดอกว่ะ
โว้ยเหลือ
ของอันนี้ก็ซีมา10สอบ
กินนก
อืม
ได้อยู่ดอก
อะไรก็กัน
ไปไปมือให้อีร้อยไปมือให้อีร้อยไป
บ่ได้อยู่ได้นอนนี่เว่าอยู่เบิดมื้อท่านพอนอนกอดเอิกก็เอามือเขามาแบออกท่านพอนอนตีนเต็งกันก็ย่อออก
โอ้
โอ้นอนสังเกตนะ
เราจะไป
ถ้านอนตีนเต็งกันนั่นเห็นดิแต่ก็มาย่อออกจะคิดนะได้แล้วเบิดมื้อมื้อนี้น่ะ
อยากเข้าตายป้าบ่ฮะอยากเข้าตายป้าบ่หรือจังใด
ก็ตายอะ
โอ้สาด
ปวนอยู่เบิดมือเลยนะ
มึงสิจ้างมึงสิได้คนงานติ
จ้า
<laughs> พายกับสีดำมันประหัดเอลินกับสีดำมันปะเอลินกับสีดำมือ
มื้ออื่น
เออเอลินกับสีดำมันวันอาทิตย์เออมาเด้พี่นางตอกไอ้ปันอีสร้างหั่นแหละอย่าลืมหาข้าวบักปกบักแซงเด้อข้าวบักปกข้าวหมูมันหั่นเด้ให้มันโทรหากันข้าวบักเจยข้าวบักอันนั้นนะบักบิ๊กนะเอ้ย สาม คันบ่อื่นก็มาฮื้อแล้วก็ได้ สามพะยังค่ากะอยู่ พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ